รู้สึกอยากจะเขียนภาพ portrait ขึ้นมา คืนนี้ขอเห็นเจ้าปู่ศรีสุโธกษัตริย์พญานาค เพื่อเราจะได้เขียนภาพพระพักตร์ท่านได้ถูกต้องที่สุด โยมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอย่าเขียนเลย แต่ถ้าเขียนจะมีการแลกนะ ไหวไหม หนักนะ เราจะรับปากไปแล้ว คือผมเป็นคนถือวาจาสิทธิ์ โอเคเดี๋ยวผมจะทำผมไปดูกระจกปุ๊บ เส้นเลือดตาข้างหนึ่งมันแตก ประสบการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นเฉพาะบุคคล เราจะค้นเจออะไรเมื่อไหร่
พี่เอครับ พี่เอไม่ได้วาดแค่พญานาคช่วยเล่าตรงนี้ให้หน่อย
มีอยู่วันหนึ่ง รู้สึกอยากจะเขียนภาพ portrait ขึ้นมา จุดธูปสิบหกดอกโดยไม่มีเหตุผล คืนนี้ขอเห็นเจ้าปู่ศรีสุโธกษัตริย์พญานาค เพื่อเราจะได้เขียนภาพพระพักตร์ท่านได้ถูกต้องที่สุด ไม่เห็น นอนหลับฝันดี ตื่นมาแตงกวามาถาม เมื่อคืนอธิษฐานอะไรปักธูปสิบหกดอก เห็นหน้าปู่คล้ายๆปู่ฤาษีอ่ะในหน้าตาหล่อมาก ดูดุแต่ดูใจดีมีบารมีมาก เอาแล้วถ้าเขาเห็นแล้วเราจะทำยังไง จะสื่อสารยังไงเขาบอกเอางั้นป้าก็เขียนออกมา เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวจะบอก ตั้งใจจะเขียนนะครับ พอไปดูกระจกปุ๊บ เส้นเลือดตาข้างหนึ่งมันแตก แตกเป็นแบบสามเหลี่ยมอะ นอนก็นอนแบบหลับสบาย ตื่นมาทำไมเส้นเลือดตาแตก กินยาก็ไม่หาย ก็หยุดเจ็ดวันครับ ก็เริ่มเขียน แล้วพอวันที่เจ็ดเขียนเสร็จ ตาที่แบบต้องรักษาเดือนหนึ่งอะ จางเลยแล้วแบบว่าถ่ายละครได้วันรุ่งขึ้นไปถ่ายละครผมก็งงมาก ก็มีการแก้หนึ่งครั้งพอเขียนเสร็จแต่ว่าบอกยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ เพราะว่าปู่ตรงนี้เป็นอย่างนี้ ตรงนี้คือเขาเห็นเป็นแสงพาดผ่าน อ่ะแก้ แก้เสร็จเอาไปให้พระดู พระที่วัดพญาสุเรนเนี่ย มีพระที่เพิ่งไปธุดงค์มา เอ่อ โยมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้นะ แต่ว่าคือเคราเนี่ยเหมือนกับเป็นบารมีของท่านที่ปฏิบัติมา ที่ท่านอยากให้สื่อสารนะคือเครายาว ก็ต้องแก้ ลองไม่ลบดูฮะ เขียนเคราทับลงมาเลย ปรากฏว่าเสร็จ แล้ววันนั้นก็ส่งพิมพ์ไปเลย
feedback เป็นไงบ้างครับ ทุกคนที่เห็นภาพ
ก็มีคนบอกว่าปู่เป็นแบบนี้ มีคนที่ดูแลคำชะโนดนะฮะเขาดูแลที่นี่มา ยี่สิบ ปีพอเห็นภาพปู่ก็ขนลุกบอก ใครเป็นคนวาด รู้ได้ไงว่าปู่เป็นแบบนี้เนี่ยเขาเคยเห็นเป็นแบบนี้เลยนะซึ่งเราไม่ได้บอกว่านี่คือพระพักตร์จริงท่านเราแค่อยากจะเขียน หน้าท่านในแบบที่ที่ท่านอยากจะสื่อสาร ถ้าท่านสื่อสารกับเราจริงๆ แต่พอมีภาพปู่ ก็มีคนอยากได้ภาพย่าอีกโห เส้นเลือดตาจะแตกอีกข้างไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
ภาพย่านี้มาด้วยนิมิตอะไรครับ
ภาพย่าไม่มีนิมิตเลยเป็นเรื่องของการร้องขอของสายยานช่วงนั้นจะเจอพระเกจิ หลายองค์เหมือนกัน ถามท่านถ้าเขียนภาพย่าเนี่ยจะจะยังไงท่านก็บอกว่า อย่าเขียนเลยแต่ถ้าเขียนจะมีการแลกนะไหวไหม หนักนะ คือมีคนร้องขออยากจะให้เราทำเราจะรับปากไปแล้วคือผมเป็นคนถือวาจาสิทธิ์ประโยคที่บอกผมจะทำเนี่ยเราต้องรับผิดชอบ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้มีเรื่องวุ่นวายในชีวิตเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของครอบครัว เรื่องของการ ให้อภัยให้โอกาสโอ้เยอะไปหมดผู้คนคือวุ่นวายสับสนมากช่วงนั้นชีวิตวุ่นวายมากเป็นเวลาหกเดือนเขียนไม่เสร็จเขียนไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่าเออผมคงต้องไปคำชะโนดแล้วมั้งถ้าสมมุติว่า ท่านอยากให้ภาพนี้เขียนได้จริงๆขอให้มีโอกาสได้ไปคำชะโนดโดยปาฏิหาริย์ไม่เกินสองวันมีรายการติดต่อมา ให้ผมไปทำรายการ เก้าสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพญานาค แล้วก็คำชะโนดก็เป็นที่แรกก็ไปขอเขามากลับมาผมลบ ทั้งภาพเลย เหลือแค่ตาอย่างเดียวปรากฏว่าภายในเจ็ดวันภาพเดิม แววตาเดิมแต่หน้าทั้งหมดเปลี่ยนไป ภาพย่าศรีปทุมมาเสร็จ แล้วมันก็เลยเชื่อมต่อไปเรื่องของการสร้างเหรียญ
พอเราวาดปลูกหญ้าเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอื่นๆตามมา นั่นคือภาพวาดอะไรบ้างครับ
อันนี้งานหนัก พยายามเขียนยังไงก็เขียนไม่ได้ครับปางนาคปลกคือพญามุจลิน จนมีแม่คนหนึ่งชื่อแม่ติ๋วน้ำพริกร้อยล้าน ฝันเห็นเราแล้วก็มาถามเราว่า เรกำลังจะเขียนภาพอะไรผมอยากเขียนภาพปู่มุจลินนั่นไงเขาต้องพาเราไปไหว้พาไปวัดวีระโชติที่ที่หนองจอก เพราะตรงนั้นมีมีพญามุจลินองค์ใหญ่ผมก็ได้รู้จักคนสร้างโดยบังเอิญพอเรารู้จักคนสร้างเราก็เขียนได้ เราเริ่มเห็นลายของภาพซ้อนอยู่เริ่มโดนสะกดหรือสะกดตัวเองยังไม่รู้ แล้วมันเสร็จเร็วเสร็จเร็วมาก ไม่ถึงสองอาทิตย์ครับ
ภาพล่าสุดนี่คือภาพของพญาอนันตนาคราช
ภาพล่าสุดนี้เป็นพญานาคตระกูลสีทอง มีพราหมณ์ท่านหนึ่ง สื่อสารกับกับเราว่า ให้เราไปที่ปราสาทหินพนมรุ้งแล้วก็ขอขมากรรมบางอย่างที่เราเคยทำไว้ ผมก็บอกไม่อยากไม่อยากไป อยู่ดีคิวก็ว่างขึ้นมา ก็เลยไปโดยโดยที่แบบมหัศจรรย์ขนาดปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิตรงนี้ก็มีคนเห็นพญานาคสีสีขาวเทา ออกมา ล้อมผมไป พราหมณ์ท่านก็บอกว่า เราอะเป็นหริหระเป็นการผสมผสานระหว่างพลังงานของสององค์คือศิวะนารายณ์พญานาคของศิวะคือปู่ภุชงค์ พญานาคของพระนารายณ์คือพญาอนันตะ มันจะเชื่อมต่อถึงพญานาคได้มากมายคือถ้าเราทำอะไรแล้วมันถูกต้องแล้วมันมันไปต่อได้อะ มันช่วยเหลือผู้คนทำให้เรามีมิตรมากขึ้นเราก็ลองเชื่อดูนี่เริ่มเริ่มเชื่อ แล้วก็มีเขาเรียกว่าครูบานาคอารามผาหมื่นวัดที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เลยฮะพระรูปนี้บารมีสูงมากอยู่ดีๆพี่ฝุ่นหอสูงก็ไปจัดพิธีให้เป็นสิบล้านในการจัดโยมที่มาเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็มาจากไหนก็ไม่รู้ กลายเป็นกฐินของผาหมื่นเนี่ย ใหญ่โตมากแล้วภาพออกมาสวยงาม แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยเราต้องเขียนให้ทันเขียนทันอยู่แล้วโยม มีเวลาแค่สิบสี่วัน
สิบสี่วัน
เพราะท่านอยากให้ภาพนี้เป็นวัตถุมงคลของวัดเพื่อนำเงินเข้าวัดก็เหมือนกับ ทำให้ให้ที่นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่แบบสมบูรณ์ แล้วเป็นภาพพญานันตนาคราช เก้าเศียรนะเจ็ดเศียรผมก็โอ้โหหนักแล้วนี่เก้าเศียรแล้วแบบโอ้ยจะทันได้ไง ปรากฏว่าเขียนเสร็จจริงๆเขียนเสร็จภายในเจ็ดวัน แล้วเอาไปเข้าพิธีที่ผาหมื่น แล้วพอผมเอาภาพไปมอบเนี่ย ท่านก็บอกว่าเราต้องแต่งแต่งตัวไปเปลี่ยนชุดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเดินลงมาเป็นฟินาเล่ ต้องแต่งเป็นพญานาค สีทองแล้วมีใส่เศียรเป็นเก้าเศียรซึ่งใหญ่และหนักประมาณแบบเป็นสิบโลแล้วเราก้มไม่ได้ก้มหน้าปุ๊บเศียรหล่นทันทีแล้วมันมืดด้วยตอนคืนต้องเดินลงมาเงี้ยถือลูกแก้ว แย่ละเดี๋ยวงานงานท่านจะล้มเพราะว่าเราเราล่วงลงไปหรือเปล่า ก็อธิษฐานบอกว่าเออถ้าท่านมีอยู่จริงขอให้ร่างกายนี้เบา
อืม
มันก็แบบขนลุกแล้วก็พอไฟ follow ฉายมาผม ผมหยุดอยู่นานมากไดไอก็เป่าเป็นแสงลำแสงขึ้นมา แล้วก็เดินลงไปโดยโดยที่ไม่ได้มองพื้น แล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามีมีมีองค์มีอะไรครับ สมาธิมันสูงมากโดยที่เรามองไปข้างหน้า เราก็เดินลงไป เหยียบไม่พลาดด้วยแล้วเบามากพอลงไปยืนข้างล่าง แสงก็สาดออกมาอะไรเงี้ย สุดท้ายโชว์ที่ที่ทำถวายท่านก็เรียบร้อย
มาสู่การสักเกิดจากความศรัทธาอย่างไรบ้างครับ
ลายแรกเนี่ยคือตราประทับที่อยู่หลังภาพทุกภาพ ยอดของรอยสักตรงนี้คือพระนามของพระโคตมะพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมีชื่อลูกชายเจ้าพระยา แล้วก็มีพระนามปู่ศรีสุโธ ลายของแม่น้ำมีรูปพญานาคเกี้ยวอยู่แล้วก็ลามไปด้านหลังครูบาทางเหนือท่านนิมิตแล้วท่านให้เราสักเพื่อเพิ่มพลังบอกว่าให้โยมสัก พญานาคสีแดงพร้อมกับน้ำมะพะทะไว้ข้างหลังเป็นนาคเกี้ยว แล้วจะดีนะโยมแล้วโยมจะแบบ มีกำลังมากขึ้นพอสักเสร็จส่งให้ท่านดูท่านไม่คิดว่าจะสักใหญ่ขนาดนี้นึกว่าแบบว่าสักเล็กๆเต็มหลังเลยฮะ
พอสักแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เอ
เท่ขึ้น <laughs> คือโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่า เรามั่นใจขึ้นเหมือนกับว่า เราพกพระตลอดเวลา อันนี้คือลายล่าสุดพ่อครูเนตรศิวาเนศวรท่านก็ให้ยันชุดนี้มา ยันเทวนาคา ซึ่งองค์พระศิวะ ประทานให้ช่วงนั้นผมกำลังจะวาดภาพปู่ภุชงค์วาดไม่ได้พอได้ยันชุดนี้มา เอามาสัก เขียนได้เจ็ดวันเหมือนกัน
เรื่องราวทั้งหมดนี้ให้อะไรกับชีวิตพี่เอบ้างครับ
ครับรู้จักทำบุญรู้จักการให้ประสบการณ์เหล่านี้มันมันเกิดขึ้นเฉพาะบุคคล เราจะค้นเจออะไรเมื่อไหร่ เราจะเจอเทพที่ ขอเรียกเทพว่าเป็นพลังงานแล้วกันนะครับตอนนี้ผมมีความเชื่อว่าเทพทั้งโลกคือองค์เดียวกัน แต่ถูกสื่อสารตามภูมิภาค ตามวัฒนธรรมตามเชื้อชาติเพราะฉะนั้นพลังงานของเทพเนี่ยคือพลังงานจากธรรมชาติที่เราไหว้กันอยู่เนี่ยเราไหว้ธรรมชาติ เพราะพลังงานทั้งหมด เทวดาพญานาค อยู่ในธรรมชาติอยู่ในจักรวาล
อยากให้พี่เอฝากในเรื่องของความศรัทธา
พระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่าอย่าเชื่อเพราะว่าครูเป็นคนบอก เพราะว่าเขาเป็นครูแต่ให้เชื่อเพราะว่ามันผ่านการพิสูจน์จากตัวเราจริงท่านก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เยอะมากและท่านก็ไม่ได้เดินตามใครท่านก็เก็บเอาประสบการณ์จากครูบาอาจารย์จนท่านเป็นอาจารย์เพราะฉะนั้นครูที่ดีต้องไม่สอนศิษย์ให้เป็นศิษย์แต่สอนศิษย์ให้เป็นอาจารย์เพื่อมันจะได้คอนเน็ก กว้างขวางไปอีก วิชามันจะได้เติบโตเราต้องเก่งกว่าครูแต่เราต้องไม่ลืมเราต้องกตัญญูต่อครูสิ่งที่ทำให้โลก มันอยู่ได้ก็คือความกตัญญูและการให้ มีสองอย่างนี้ครับคุณไม่ต้องไหว้เทพคุณก็รุ่งเรือง